อนิเมะหน้านี้อิทาจิสอนซาสึเกะล่าหมูป่า โอ้โหน่ารักกันจัดๆในช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่ 4 นะครับผมการต่อสู้ระหว่างพวกซาสึเกะแล้วก็คาบุโตะแต่การต่อสู้นี้เนี่ยเหมือนจะไม่ง่ายนะครับผมเพราะว่าคาบุโตะเนี่ยค่อนข้างเหลี่ยมจัดแล้วก็วิชาเนี่ยน่ารำคาญมาก แต่ด้วยความชิลของอิทาจิเนี่ยก็ยังมีเวลามาสอนน้องนะครับผมว่าการต่อสู้แบบ tag team ที่ดีนั้นควรทำยังไง ในสมัยเด็กนะครับผมอิทาจิเนี่ยต้องไปทำภารกิจล่าหมูป่ายักษ์ซาสึเกะที่อยากไปด้วยก็เลยไปขโมยชุดพี่มานะครับผมแล้วก็ขอไปด้วย และแน่นอนว่าอิทาจิเนี่ยจะต้องตอบว่าไว้คราวหน้านะซาสึเกะซาสึเกะบอก no way ไม่มีทางนะผมวิ่งตามซะเลย แล้วก็คือวิ่งไปถึงจริงๆซะด้วยนะอิทาจิก็เลยสอนนะครับวิธีการต่อสู้แบบ tag team ที่แท้จริงนั้นเป็นยังไง นั่นก็คือการหาวิธีให้ทีมของเราเนี่ยต่อสู้ได้ง่ายที่สุดนะครับผมจำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรู แล้วก็โจมตีจุดอ่อนเรียกได้ว่าฉากนี้เนี่ยอมยิ้มมากๆนะครับผมแล้วมันก็ประสานกับฉากปัจจุบันเรียกว่าเท่เหมือนกัน แต่คาบุโตะบอกเฮ้ยเราเป็นงูด้วยไม่ใช่หมูป่าเอ้ยหรือว่าเป็นมังกร